นี่คือข่าวสารที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ แต่ข่าวแรกไปดูข่าวดีของประเทศไทยกันก่อนนะครับ กรุงเทพมหานครครับติดอันดับหนึ่งเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมามากที่สุดในโลก ประจำปี สองพันยี่สิบสาม แซงหน้าปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ จากผลสำรวจนะครับของเว็บไซต์การท่องเที่ยว TravelNest นะครับโดยวัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีการพักค้างคืนและมีการใช้จ่ายในประเทศ นักท่องเที่ยวแต่ละคนครับใช้เวลาโดยเฉลี่ยกว่า ห้า วัน และในแต่ละวันครับตีเป็นเงินใช้จ่ายนะครับอยู่ที่เฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ หรือกว่า หกพัน บาทต่อวันเลยทีเดียวครับ นั่นเป็นเพราะเสน่ห์ของกรุงเทพที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ คือการเดินทางด้วยรถตุ๊กๆ หนึ่งในเอกลักษณ์ของประเทศไทย กรุงเทพครับมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่หลายแห่งให้ช้อปปิ้งกันนะครับ มีโซนพื้นที่ของเมืองที่ทันสมัย มีวัดวาอารามมากมายครับ มี street market หรือถนนคนเดินเต็มไปด้วยร้านอาหารข้างทางแบบรถเข็น มีทั้งอาหารเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม การนั่งเรือชมตลาดน้ำถูกใจนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ ตอนกลางคืนเนี่ยก็ยังมีย่านเยาวราชและก็ดาวทาวน์ย่านสุขุมวิทสำหรับนักท่องราตรีกันด้วยนะครับ
ผลสำรวจล่าสุดค่ะชี้ว่าสามอันดับเมืองที่น่าท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม คืออันดับหนึ่งค่ะ กรุงเทพมหานครประเทศไทยของเราจำนวนนักท่องเที่ยวค่ะ ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น คนค่ะ อันดับที่สองค่ะที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะจำนวนนักท่องเที่ยว สิบเก้าล้านหนึ่งแสน คนค่ะ และอันดับที่สามที่ลอนดอนค่ะ ประเทศสหราชอาณาจักรจำนวนนักท่องเที่ยว สิบเก้าล้านเก้าหมื่น คนค่ะ จากรายชื่อแต่ละเมืองส่วนใหญ่แสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวเลือกจุดหมายปลายทางโดยพิจารณาจากประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร มากกว่าศักยภาพการใช้จ่ายหรือว่าความสะดวกสบายเป็นหลักด้วยค่ะ